รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เดินทางออกไปสู่พงไพรใส่หมวกออกไปไว้กันแดด ควงปืนคู่ใจให้ใครๆได้เห็นกัน ตอนวัวออกไปสู่ทุ่งไกล ออกสู่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ เดินทางออกไปมุ่งหน้าไปหัวใจคาวบอย
ครับตัวไปก็เป็น Energy Omega อย่างที่เราเมื่อกี้เราได้ เรียนท่านผู้ชมแนะนำกันไปแล้วว่าม้าเนี่ยต้องเลือกอาหารให้เหมาะสมกับการออกกำลังกาย
ค่ะคือแบบสูตรใครสูตรมันแล้วแต่ความเหมาะสมของการใช้งาน
ใช่ ถูกต้อง
ค่ะ
คืออย่าง Energy Omega เนี่ย เราก็จะตัดข้าวโอ๊ตออกไป
ข้าวโอ๊ตที่บอกว่ามันเป็นตัวแรงใช่ไหมพี่พี่กินแล้วมันจะแรง
เพราะว่า คือทานเข้าไปแล้วเนี่ยคือม้ามันจะมีความตื่นตัวสูง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือเราก็เปลี่ยน พลังงานเนี่ย จากที่เราใช้ข้าวโอ๊ตเป็นตัว main หลักที่เป็นตัวพลังให้พลังงานกับม้าเนี่ย มาเป็น ไขมันจากพืช
อืม
เราก็ได้จาก linseed extrude ฮะ ก็คือมันก็อยู่ในส่วนประกอบอาหาร linseed extrude ก็จะเป็นหน้าตาแบบอย่างเงี้ยฮะ
อืม
คือเพิ่มเข้ามา ใน linseed มีโอเมก้า3โอเมก้า6
ก็คือมันดีนั่นเองใช่ไหมพี่มันดี
ใช่คือใช่ แต่ส่วนประกอบก็คือยังจะเหมือนเดิม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือตัวเนี้ยก็เหมาะสำหรับม้าที่ตื่นตกใจง่าย แต่เรายังคงต้องใช้งานเขาหนักหมายถึงว่าเราต้องใช้พลังงานสูง
อืม
นะครับ ตัวถัดไปก็เป็น
ค่ะ
Classic Mix ตัวนี้เนี่ยสำหรับม้าทั่วไปเลยบ้านๆเลย
บ้านเลย
ม้ากีฬาก็สามารถใช้ได้ ม้ากีฬาที่มีปัญหาเรื่องแบบ กินข้าวโอ๊ตแล้ว sensitive เนี่ยเราต้องการให้แบบเหมือนสมมติว่ายกตัวอย่างว่าเริ่มฝึกม้าเด็ก
อ่ะค่ะ
ใครที่เริ่ม break in ม้าเด็กนะครับ เราก็ควรจะใช้อาหารที่เบาที่สุด แต่ไม่ได้แปลว่าเบาแล้วขาดสารอาหารนะฮะ
ค่ะ
อาหารตัวนี้ จะเป็นทุกอย่างที่เหมือนกับว่าโอเคมีทั้งลูเซิร์นอัดเม็ด
อืม
เป็น Wheat bran อัดเม็ด barley flake นะครับ เป้าแล้วก็เป็น corn ที่เป็นคอนเฟลกนะฮะพวกนี้เนี่ย มันก็จะมีครบหมดเหมือนตัวอื่นแต่แค่ว่าพลังงานเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ rate สำหรับปกติสำหรับม้าขี่ทั่วไปออกกำลังกายทั่วไปธรรมดาเพราะฉะนั้นเวลามันไม่มีโอ๊ตเนี่ย
อืมค่ะ
มันก็จะทำให้คุณทำงานง่ายขึ้นกับม้าเด็ก
คือเขาก็จะไม่มีความตื่นตัวแบบว่าระแวดระวังตกตกใจเยอะเกินไปหรือเปล่า
คือ นั่นก็คือส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
แต่คือ ม้าเด็กเนี่ยยังไงเขาก็จะแบบ มองนู่นมองนี่เพราะเขาเป็นเด็กเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
วิธีการที่เราจะแบบ ทำให้เขา calm down ลงมาได้เนี่ยสมมุติยกตัวอย่างนะฮะ
ค่ะ
ในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยอาหารที่เราเห็นกันอยู่อาหารเม็ดตามท้องตลาดเนี่ย เขาเขียนอยู่หน้าถุงแล้วว่าสูตรเพื่อม้าแข่ง ถูกไหมครับ
อืมใช่ค่ะ
พอสูตรเพื่อม้าแข่งเนี่ย แล้วคุณเอามาให้กับลูกม้าซึ่งกำลังจะ break in เนี่ยคือม้าสัก3 ขวบเนี่ยทานได้ไหมทานได้
อืม ก็ทำได้
ไม่มีปัญหาแต่คือมันเป็นพลังงานที่เยอะเกินมันไม่เหมาะสม
ค่ะ
พอมันไม่เหมาะสมเนี่ย ทุกคนก็แบบโอ้ยม้าแรงม้ามีปัญหาม้าแรงม้า เลี้ยงไปทำไมอ้วนเกินเดี๋ยวเป็นไข้ลงกงไข้ลงกีบก็คือแบบนี้แหละฮะแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะ
คือเมื่อไหร่ที่มีน้ำตาลเยอะกากน้ำตาลเต็มๆเนี่ย นะครับ แป้งเยอะ นี่แหละคือสาเหตุของการ ไม่ใช่ว่าผมจะบอกว่าข้าวโอ๊ตหรืออาหารพวกนี้เนี่ย วิเศษวิโสกินแล้วไม่เป็นนะ ถ้าคุณให้อย่างสมมติโอเคสมมติว่ายกตัวอย่างเรามาให้ ปอดพิษ สมมุติว่าม้าโพนี่ควรจะได้สักวันละ1.5 กิโล
ค่ะ
เราให้ก็เลย3 โล แล้วคุณออกกำลังกายแค่วันนึงสักครึ่งชั่วโมง
ก็
มันก็คือมีโอกาสเป็นคือมันสะสมไงฮะแค่นั้นเอง
อืมค่ะ ก็คือปริมาณที่ให้กับชนิดของอาหารที่ให้แต่ละสูตรอ่ะมันจะต้องพอเหมาะพอดีกับม้าตัวนั้นๆที่เราใช้งาน
ก็ ถูกต้องคื
ใช้กับประเภทด้วย
อมันมีตามเหมือนกับว่าเราเทียบตามกิจกรรม
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างนะฮะอย่างสมมติแม่ม้าท้องเนี่ยเขามีอาหารแม่ม้าท้อง
อืม
ลูกม้าก็มีอาหารลูกม้าโดยเฉพาะ
อ๋อใช่ ขนาดอาหารหมายังมีเลย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นคืออันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคือจริงๆพาโวเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนานแล้ว
อืม ค่ะ
หลายปีแล้ว Equifirst ก็เข้ามาได้สัก นี่ปีที่2คือผมพยายามจะทำให้มันมีหลายๆตัวเลือกสำหรับคนที่รักม้า คือของเราเนี่ย ราคาอาจจะสูงกว่าคนอื่นแต่ปริมาณการใช้เราเนี่ยน้อยกว่าแน่นอน
ค่ะ
นะฮะอย่างสมมุติว่ายกตัวอย่างคนอื่นเขาใช้6กิโลเราใช้แค่3มันมีอธิบายอยู่ที่หลังถุงเรียบร้อยหมดแล้ว ว่าปริมาณการออกกำลังกายเท่านี้น้ำหนักม้า
เท่านี้
เท่านี้ต้องใช้เท่าไหร่
เท่านี้อ๋อค่ะ
ครับ ครับตัวท้ายนะฮะที่วันนี้จะแนะนำคือเขาเรียกว่า Linamix มันเป็น linseed extrude ก็คือ เป็น linseed ที่ผ่านกรรมวิธีฮะแล้วอบแห้งกลิ่นเนี่ยนึกว่ามันคุกกี้เลยอะหอมแบบ หอมมากเหมือนคุกกี้ คือปกติแล้วเนี่ย concept เดิมของ linseed เนี่ย เขาจะทำเขาเรียกว่าเป็น mash ไว้ผสมน้ำร้อนนะฮะ เพื่อให้ได้เป็น slobber mash เป็นเหมือนโจ๊กอ่ะ
เป็นเหมือนโจ๊กอ๋อ
คล้ายๆโจ๊ก เพื่อให้สำหรับม้าที่แบบต้องการแบบม้าป่วย ม้าที่มีปัญหาแบบจากเสียดมาม้าที่เพิ่งแข่งขันหนักๆมาเหมือน ได้อาหารที่มันเบาๆ
อืมค่ะ
แล้วก็ ประโยชน์ของ linseed ก็คือ ม้าที่อยู่ในแปลงปล่อย หรือใน field ที่มันมีทรายเยอะ
อืม
มันสามารถ อาจจะแบบระหว่างที่เล็มหญ้านะฮะ ก็สามารถจะดึงทั้งรากขึ้นมาแล้วก็มีทรายมี surfeit
อ๋อกินทรายก็เสียด
ที่เขาเรียกว่า sand colic
อ๋อแซงคือการเสียดที่เกิดมาจากการสะสมทรายไว้ในกระเพาะ
ใช่ คือ linseed เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยในการที่แบบ remove คือเอาออก
ก็คือเหมือนว่าดักออกจากในกระเพาะเลย
มันไม่เรียกว่าดักออก
ไม่ถึงกับดักออกแต่ว่า
แต่คือบน คุณสมบัติของ linseed ที่มีน้ำมันกับเมือกเนี่ยเวลาแช่น้ำหรือเวลาเข้าไปในทำปฏิกิริยาในท้องเนี่ย
อืม
มันก็จะเหมือนแบบ flush ออกไปเหมือนล้างค่อยๆค่อย
อ๋อค่อยๆล้างค่อยๆปัดออก
เหมือนจะใช้คำว่าไงดีเหมือนกับเราถ่ายน้ำมันเครื่องดีกว่า
อ๋อโอเคค่ะ
นะคือเครื่องยนต์ที่ทำงานหนักมันเนี่ย มันก็จะมี
อืม
เศษเหล็กเศษเขม่าถูกต้องอันนี้มันก็คือค่อยๆ
ตะกอนตะกอน อ่า
flush ออกไป แล้วก็คือ
เหมือนดีท็อกเบาๆไหมใช่ไม่ถึงกับที่อะไรคือขจัดพยายามเอาทรายออกโดยวิธีธรรมชาติที่สุด
ถูกต้องถูกต้อง แล้วคือข้อดีของ Linamix เนี่ย Linamix ก็คือเป็นส่วนประกอบของ Energy Omega อยู่แล้วไอ้ Linamix นี่คือเต็มๆเลยคือโอเมก้าล้วนๆคือ
อือหือ โอเมก้าล้วนๆเลยแล้วอย่างนี้คือถ้าจะให้ถ้าจะ
ม้า อันนี้เวลาให้เนี่ยคือเป็นเขาเรียกว่า feed supplement
อ๋อเป็น supplement นะคะ
เราให้ควบคู่ไปกับอาหารเสริมใช่
เป็นอาหารเสริมอ่า
คือม้าบางตัวที่ผอมๆเนี่ย น้ำหนักขึ้นยากขึ้นช้าเนี่ย
อือหือ
ไม่จำเป็นว่าเราต้องให้แบบ
เยอะใช่ไหมปริมาณ
หมายความว่าไม่จำเป็นว่าเราต้องให้อาหารที่ มีพลังงานสูงเพื่อเร่งน้ำหนัก
อืม
เราสามารถใช้ตัวนี้ช่วยได้ ม้าที่ผิวหนังมีปัญหาไม่เงางามขนด้าน
อืม
อะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ
คือ Linamix นี่ก็ช่วยได้ คือสำหรับม้าที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักและเพิ่ม condition ให้ดูดี
งั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะถ้าเกิดมีม้าอาการแบบนี้ยังไงอาจจะลอง สอบถามพี่กนกว่าอย่างเงี้ยเหมาะกับม้าของท่านผู้ชมหรือเปล่าเนาะ
ครับ ยินดีครับ
ค่ะ
ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะฮะที่อยากจะทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับผมถ้าสนใจนะฮะติดต่อคุณกนกได้ที่เบอร์
ครับ0949296646 ครับ
094
9296646 ครับ
และอีกช่องทางอื่นมีไหมครับผม
ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านนะฮะ แล้วก็บน Facebook ครับ Horse Republic ครับผม
Horse Republic นะครับผมที่ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ครับผม บนถนนศรีนครินทร์นะครับ เลขที่ 895/2 นะครับ อาคาร ISB
ครับผม
ครับผม อยู่เยื้องๆกับฟู้ดแลนด์ครับผม
เดี๋ยว ด้านโน้นมีสคริปต์ด้วยฮะ <laughs> เยื้องๆกับฟู้ดแลนด์
ครับผม
นะครับผมถ้ามาไม่ถูกก็โทรหาคุณกนกได้เบอร์เราจะขึ้นอยู่บนนี้ได้เลยนะครับผม
ได้ครับยินดีครับ ดึกดึกดื่นแค่ไหนก็เปิดนะครับเพราะว่า
เปิดด้วยฮะ
ครับผมเปิดครับ
เปิด24ว่างั้นเถอะ
ก็ไม่ถึง 24
เราไม่งกฮะเราเอาตังค์ <laughs> ไม่ขนาดนั้นนะครับผมก็คือว่าถ้ามีเรื่องอะไรสนใจหรือว่าข้องใจอะไรเกี่ยวกับม้า
ไม่ขนาดนั้น ครับยินดีให้คำปรึกษาครับครับผม
ก็ยินดีให้คำปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงว่างั้นเถอะครับผม
ครับผม
นี่นะครับผมเราสองคนนะฮะก็คงจะลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับผมแล้วไปพบกับช่วงต่อไปของรายการครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า